Heart on fire, set my heart afire.
โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านอีกเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้จะมาสอนเล่น Laville ซึ่งเปิดมาก็เปิดมาในด้วย skin เท่ๆเลยนะทุกคนซึ่งกูก็ไม่มีนะเปิดมาให้มันเท่เฉยๆนะ skin สวยๆนะแต่สำหรับใครที่สนใจคูปองราคาถูกเพื่อเติม skin สวยๆนะครับก็ผมแนะนำเลยนะเพจเติม RoV ถูกจริงเพจนี้เลยครับผมรับประกันได้เลยว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับซึ่งผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่description หรือว่าใต้คลิปนี้นะครับสามารถไปกดติดตามเพจแล้วก็ สั่งเติมได้เลยนะครับผมโอเค มาพูดกันถึง Laville นะครับในตัวของ Laville ที่ขึ้นตามปกคลิปเลยนะเป็น carry ที่เก่งมากๆใน patch ปัจจุบันเพราะอะไรเนื่องด้วยเอลสุแล้วก็ไฮยาเตะถูกแบนบ่อยมากๆใน rank แล้วก็ในทัวร์แข่งหรือในทุกอย่างนะครับมันถูกแบนบ่อยบ่อยมากเลยนะทุกคนก็ Laville ก็เลยเฉิดฉายแล้วก็ carry ตัวอื่นก็เฉิดฉายนะซึ่งผมก็จะมาสอนแนวทางการเล่นคร่าวๆสำหรับผู้เล่นที่ต้องการเล่นหรือว่าผู้เล่นมือใหม่นะครับโอเค ถ้าใครชอบคลิปในการสอนแบบนี้ก็อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับก็ไปเจอกันในเกมได้เลยครับผมไปเลย ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในตัวเกมนะครับเปิดมาก็จะเลือกซื้อเกิบตีเร็วนะครับทุยหรือว่ารองเท้าตีเร็วนั่นเองนะครับซึ่งก็มาเลนของตัวเองก็คือเลนบนนะผมได้อยู่เลนบนผมก็จะมาช่วย jungle ในการดู map นะครับไม่ใช่ว่าจะเดินไปเลยนะผมก็ต้องมาเช็คด้วยนะเผื่อเวลาฝั่งตรงข้ามมาป่วนเราก็จะได้จ่าย damage หรือว่าช่วยนะครับไม่ให้ jungle โดนป่วนนะครับโอเคข้างบนผมชนเลนกับวิฟนะครับซึ่งก็ไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่แต่ว่าช่วงต้นเกมจะสู้ยากนิดนึงนะโอ้โหเกือบโดน เค skill ที่ 1 ของ Laville นะครับเวลาเรากดใช้เราจะยิงได้3 target นะครับซึ่ง target ยังไงก็คือยิงได้3ตัวละครนะครับเป็น creep หรือคนหรือป้อมอะไรก็ได้นะเป็น3เป้าหมายนะครับประมาณนั้น ส่วน skill ที่ 2 ของ Laville ก็เป็น skill กันสถานะนะครับเมื่อกดใช้จะได้รับโล่นะครับถ้าเราโดน CC ก็จะโล่ก็จะหายไปเนาะนี่ประมาณนี้โล่รอบตัวนะครับวันนี้ผมก็มาฟาร์ม ตัวเล็กนะครับเพราะว่า jungle เราเล่นฟาร์ม3ตัวนะครับไม่2ตัวแล้วก็ลงล่างเนาะโอเคเราก็มาเอาตัวนี้ไปเลยนะครับจะได้นับเวลาเกิดใหม่ได้นะโอเคเราก็กลับไปเลนบนต่อแบบนี้เราถือว่าจะรวยนะถ้าเราได้ตัวนี้มาบ่อยๆนะ โอเคโอ้โหโอเมก้าไล่เราเลยคือตอนนี้โอเมก้าอุ้ยโอ้โหกด2หลบทันโอเมก้าเป็นตัวที่ ถือว่า เป็นโรมมิ่งแบบประเภทแบบสายดุดันแบบบุกเข้าหาเราตลอดเลยนะ เพราะว่า CC มันหนักมากนะ แต่เราก็กดสติกเกอร์ล่อตีนไปก่อนนะครับทุกคน <laughs> มาแล้ว โอ้โห มา 3 เลย jungle เขาจบเลนบนด้วยนะ เราจะห้าวยังไม่ได้นะช่วงต้นเกมนะ เราก็ต้องแบบยื้อไปก่อนนะครับ ยื้อไว้ก่อน โอเค ก็ตีไปก่อนครับ ตีแล้วก็ใช้ skill 1เพื่อจะตี3 target นะ โอ้โห เหมือนจะบวกกันแล้ว ulti เรามาแล้วนะ เดี๋ยวเรา ulti จริงได้นะ รอจังหวะก่อนนะครับ โอเค มุมนี้ มุมนี้ยังไง ยิง ulti เฮ้ย ยังไม่เอาดีกว่า โอเค เราอย่าห้าวนะ เอา ulti ยัดไปหนึ่งที โอ้โห โดนโอเมก้าเต็มๆ เปิดไฟเลยละกัน ตี โอ้โห เบามาก เบามาก ตีมาครับ ตีมาครับ ยังไง เรียบร้อย ตายไหม เรียบร้อย ตาย ใช้ไอ้ first blood ไป โอ้โห แต่ว่าทีมเราก็แลกนาตาย่าไปนะ แต่ไม่เป็นไรครับ เราได้ first blood คุ้มกว่านะครับ คือก็ถือว่าเปิดมาก็ถือว่าได้สวยนะ ได้ first blood มาก็300อุ้ยอาเลนอาเลนยังไงคิวเลนเดียวสวย เรียบร้อยตาย มาครับ เดี๋ยวผมจะกด skill 2หลบ กดหลบไปแล้วไม่โดนครับ ไม่เป็นไรจะยิงไล่ ยิงไล่ มาดิ มาดิ ผมไล่สุดเลยนะ ผมไล่สุด ผมมี flicker นะ ผมออกได้นะ โอเค flicker โยกไปก่อน1 step โอ้โห คือตัวเราเอาพลังแฝงของHoly Summoner มาด้วยนะ มันจะทำให้เรา combo กับทารอนด้วยนะ ถ้าเราตีไว ก็จะทำให้เราใช้พลังแฝงได้คุ้มค่ามาก โอเค ยิงตีไปก่อน นี่ ยิ่งเราตีไว ไอพลังแฝงก็จะช่วยเราตีนะ มันเป็น True Damage ด้วยนะ ตีไวเท่าไหร่พลังแฝงก็ช่วยตีไวตามนะครับ ประมาณนั้น ก็แรงมากๆ เอามาช่วยจ่าย damage ได้นะ ช่วง late game นะครับ โอเค เราจะพยายามอยู่ในพุ่มไว้นะ แต่ว่าต้องการมังกรเล็กว่ะ โอเค เรามาเปิดมังกรเล็กเลยนะ เรา call ทีมให้ทีมมาเอามังกรเล็กนะ เพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญนะครับในการให้เราชนะได้ เพราะว่าเราได้เงินเราจะได้รวยนะครับ เราแบกได้นะ แต่เราจะแบกได้ช่วง late game นะ โอเค นะครับ ตีครับ เอายก2โอ้โห สวยจัด ยังไง เรียบร้อย ตาย1ตาย2เรียบร้อย โอ้โห โคตรสวยเลยลัมเบอร์ สวยจัดเลยเพื่อน โอเคครับ เราก็เดินห้าวๆได้เลยนะ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามตาย2แล้วนะ มาตัด creep ตัวเล็กฝั่งตรงข้ามนะครับ การเล่น Laville นะครับ ก็พยายามใช้ skill 2ให้แม่นๆนะ กด2หลบให้ทันนะ เพราะว่า2มันกัน CC ได้เลยนะ แบบอย่างเช่นเราลีออนยกลงมา แล้วก็สามารถกด skill 2หลบได้เลยนะครับ ประมาณนั้น เราก็ตี creep ไปก่อนนะ เมื่อก่อนมันเป็นอมตะนะสำหรับ skill 2แต่ patch ปัจจุบันนี้มัน nerf ไปนะครับ มันก็เลยทำให้เรากันได้แค่ CC นะ แต่ก็ถือว่ายังเป็นตัว carry อีกตัวหนึ่งที่โกงนะ เพราะมันจ่าย damage late game ได้รัวมากนะ รัวแรงนะ อุ้ยแต่ฝั่งตรงข้ามมาแบบนี้ยังไงโหนาตาย่ายืนแบบนั้นตายแน่ โอ้โห ผมน่าจะตายว่ะ ulti ยัดไปก่อน ยิง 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 โอ้โห เรียบร้อย ตาย ตายคู่ครับ โอ้โห ไม่น่าเลย เมื่อกี้ถือว่าเรายืนตำแหน่งผิดพลาดเล็กน้อยนะ แต่ว่าดูเหมือนเลนบนฝั่งตรงข้ามจะดัน creep เข้าแล้วนะ โอ้โห ตอนนี้คือ4นาทีแล้วนะ โอ้โห น่าจะแตกแล้วเนี่ย ป้อมบน ผมว่าน่าจะไม่ทันแล้วแหละ เรียบร้อย คือ patch ปัจจุบันนะครับ มันปรับใหม่นะครับ เมื่อก่อน 5 นาทีถึงจะตีป้อมแรงได้นะ หรือว่าตีป้อมแบบปกติได้นะ เดี๋ยวนี้ปรับเป็น 4 นาทีแล้วนะ ก็เลยทำให้เราต้องระวังแล้วก็ save ป้อมหน่อยนะแต่ว่าไม่ทันเราแตกแล้วอุ้ยโอ้โหแต่ลัมเบอร์เราไปนัวนัวโอ้ยสวยเนี่ยสวยเนี่ยไถสวยเนี่ยเอายกยกโอ้สวยจัดตีครับตีครับเราไคครับ ulti ยัดไปยิงยิง อีกนิดเดียวอีกนิดสวยตาย โอเคได้ตัวหนึ่ง แต่ยังไงคิวเลนหายไปไหนคิวเลนหายไปไหนเอานาตายา flicker โอ้โหโคตรสวยจังหวะนี้ตาย2ปะเนี่ยเรียบร้อย นาตายา flicker skill 2ยัดตายเลย carry ก็ตายโอเคถือว่าคุ้มนะครับทีมเราลัมเบอร์แลกกับฝั่งตรงข้าม3ตัวนะ ตอนนี้การเงินเราเริ่มฉีกแล้วนะเราสกอร์ 4-1 แล้วนะคือถือว่าการเงินเราแบบ จะได้นำฝั่งตรงข้ามแบบเยอะๆนะครับประมาณนั้นโอเคแล้วก็ตัดคลิปตัวเล็กเหมือนเดิมนะครับการเล่น carry ที่ดีก็คือการหาเงินนะครับนี่เราจะออกเป็นโชริเคนมาชิ้นต่อไปนะครับเพื่อที่จะเร่งออกทารอนให้เร็วที่สุดนะเราจะได้ตีเร็วตีรัวแล้วมันมีดูดเลือดด้วยนะทารอนนะครับตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดแล้วก็ดูดเลือดได้ด้วยนะคุ้มมากๆนะถ้าออกทารอนเกมนี้อุ้ยอุ้ยเลยออนยกสวยเนี่ย แต่เขาแข็งว่ะเราไขไปก่อนตีตีโหไม่ทันเพื่อนไฟไวเกิน โอเคไม่เป็นไรเราน่าจะได้ป้อมกลางนะครับเพราะว่าทีมเราครบไฟนะฝั่งตรงข้ามเขา low มากแล้วก็เขาไม่มี skill นะ โอเคตีไปครับตีฟรีไปครับ โอเคสวยซึ่งก็คนไหนที่จะดูคลิปสอน Laville แบบละเอียดก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับหาดูย้อนหลังได้นะอันนี้ก็จะสอนเดินเกมแล้วกันนะครับประมาณนั้น โอเคตีไปก่อนครับ ตัวเป็นตัวที่เล่นง่ายมากนะสำหรับ Laville นะครับใน patch ปัจจุบันก็คือพยายามยืนตำแหน่งดีๆแล้วก็ไคยิงนะครับ ถ้ามี target เยอะเราก็กด skill 1เพื่อเพิ่มเป้าหมายนะเราจะได้ยิงทีละ3ตัวนะครับ นี่ โอเคยิงไปก่อนครับยิงรัวๆ ulti ไปก่อนโดนปะเนี่ยโอ้โหไม่โดนไม่เป็นไรครับได้แดงมาก่อน โอเค ตีครับเราค่อยๆเดินเกมเป็นทีมนะเราเป็นตัวที่ต้องการของระดับหนึ่งนะถ้ามี roam มาเลี้ยงช่วงต้นเกมถึงกลางเกมเราก็จะเล่นสบายนะครับเราจะถึง late game แบบเล่นได้สบายมากนะครับโอเคเราตีป้อมนะหน้าที่เรา carry นะอย่าลืมนะทุกคนคนเล่นที่เล่น carry ก็ต้องตีป้อมด้วยนะเดี๋ยวเพื่อนด่านะ นี่การเงินเราโคตรโคตรฉีกนะผมบอกเลย เอาได้ทารอนมาแล้วรอบนี้เจอใครก็ได้นะได้ทารอนมาแบบนี้นะครับ ทารอนแบบคู่กับพลังแฝง Holy Summoner นี่ถือว่าคุ้มมากๆเนาะ ผมยังไม่สลับเลนนะเพราะว่าสลับไปก็ค่าเท่าเดิมนะโอเคเรามาตัด blue แล้วกันนะเพราะว่าทีมเราไม่ใช้นะครับโอเคเรามาตัด blue เลย ตีครับตี ตอนนี้ผมถือว่าค่อนข้างที่จะเงินนำนะผมก็เลยจะเล่นคนเดียวได้นะผมยิงตีไปครับเผื่อจะโดนนะไม่น่าจะโดนนะผมว่าลูกศรไปถึงปะเนี่ย ไม่โดนนะผมว่าไม่โดน โอเคเรามาฟาร์มมังกรเล็กนะครับที่ผมไม่สลับก็เพราะว่าผมจะได้ฟาร์มมังกรเล็กด้วยนะถึงผมสลับไปเลนล่างก็ไม่ค่อยจะได้เอามังกรอยู่ดีนะเพราะว่าเพื่อนผมเดินเกมไปในแนวทางอื่นมากกว่านะผมก็เลยเดินแยกดีกว่าครับ ตอนนี้โอเคเราเอาตัวรอดเองได้นะแล้วก็ พยายามใช้ความสามารถ เอาตัวรอดนะครับผมมาดิติงนะครับปิ้ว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  ค่อนข้างที่จะเบาอยู่นะยังไม่มีของครับ ยิงไปก่อนยิงไปก่อนตอนนี้คือเรา ยิง ulti ดักหน้าโอ้โหไม่โดนไอ้เชี่ยเอ้ยไม่ได้เล็ง ยิงแบบจิตสัมผัสนะเมื่อกี้ยิงแบบมั่วๆไปก่อน <laughs> เราเล่นคือเมื่อกี้ผมเลงแล้วแต่ว่ามันไม่โดนเอ้ยโอ้โหคิวเลนแบบนี้มาดิมาเกาตูดผมอะมาเลยจะเข้าตูดละจะเข้าตูดแล้วเรียบร้อยตาย flicker ออกครับอันตรายอันตราย ผมดักพุ่มนี้ก่อนนะ ตีนิดนึงก็ยังดีวะตีนิดนึงก็ยังดีไม่เอาแล้วมังกรดีกว่าเพื่อนถอยเลย ตอนนี้ค่อนข้างที่จะได้เปรียบมากๆนะสำหรับการเดินเกม Laville นะครับ ซึ่งสำหรับคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะครับ ถามว่า Laville ควรเดินเกมแบบไหน ผมแนะนำนะช่วงต้นเกมนะพยายามนะครับ พยายาม save ตัวเองให้เยอะที่สุดเกาะป้อมไว้ก่อนนะครับ รอมี item 2 ชิ้นนะครับ item ย้ำนะ2ชิ้น คริแล้วก็ทารอนนะครับ ถึงจะ เฉิดฉายได้นะสำหรับการเล่น Laville แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ถ้ามากับ roam หรือ tank ก็ให้ roam กับ tank โซนให้แล้วก็เล่นให้ก่อนนะครับ ประมาณนั้นเลย แต่พอเรามีของเยอะเราก็สามารถเดินคนเดียวได้นะ ในกรณี solo rank หรือว่าไต่ rank มันทำได้นะ แต่ถ้าเล่นทีม 5-5 ก็อันตรายมากถ้าจะเดินคนเดียวนะ แต่ก็ต้อง นั่นแหละก็ไปปรับใช้เอาเองนะ โอเค ผมมาเล่นเลนล่างแล้วนะ ผมสลับกับ offlane แล้วนะ ผมกะว่าจะดันป้อม ตรงนี้น่าจะได้อยู่นะครับ เพราะว่าป้อมมันจะแตกอยู่แล้วนะโอเคเรามาดักพุ่มนี้ก่อน โอ้โห โดนเปิดตา แต่ไม่เป็นไรครับ ตัวเราสามารถผมจะโชว์ศักยภาพของ Laville เวลาเกมนำนะ สามารถสู้โรลิออนได้เลยนะ โอเค มาเลยครับ มาเลยครับ กด2ครับเขายกไม่โดนเองนะ กดไล่วิ่งตามครับทุกคน ตามครับทุกคน ulti มาพอดี ulti ยังไง ulti โป้ง ตายแน่อ้าวเฮ้ย โอ้โห ไปไวจังวะ แต่ไม่เป็นไรครับ ผมจะไล่นะครับ ปล่อยให้ Laville เอ้ยไม่ใช่ ปล่อยให้โรลิออนเขาหนีไปนะครับ เดี๋ยวเพื่อนผมมาดัก ได้ปะเนี่ย ได้ปะเนี่ยเพื่อน โอเค น่าจะตาย สวยเรียบร้อย ตายไปเลย ตอนนี้ทีมเราค่อนข้างที่จะได้เปรียบแล้วนะ เพราะว่าการขึ้นบ้านของเราเหลือแค่ ป้อม เลนล่างนะครับ barrack เลนล่างนะ ตรงกลางกับล่างนะครับ ประมาณนั้น เราก็ขึ้นบ้านได้แล้วนะเคเอา blue ต่อนะครับ ต้องการเงินมาก เดินเกมง่ายๆครับสำหรับการเล่น Laville เป็นตัวที่เล่นง่ายมากครับ แต่ว่าระยะความไกลมันไม่ได้ไกลเวอร์ขนาดนั้นนะ มันเป็น carry ที่ระยะกลางนะ ก็ต้อง safe safe หน่อยนะครับ กด 2 ให้แม่นๆนะครับ เพื่อที่จะได้เอาตัวรอดง่ายๆนะ ย้ำเลยนะครับ กด 2 แม่นๆนะครับ ผมก็ต้องไปฝึกกดเหมือนกันว่าบางครั้งมันก็กดไม่แม่นเท่าไหร่นะ กดไม่ทันนะ โอเค ฟาร์มครับผม โอเค ก็เดี๋ยวยิง ulti สำหรับ ulti มาถึงตอนนี้แล้วผมยังไม่ได้สอนใช้ ulti คือผมบอกเลยว่ามันอยู่ที่คนแล้วนะฝึกว่าถ้าใครเล่นบ่อยแค่ไหนก็จะใช้ ulti ได้แบบว่ากะจังหวะเอานะครับ มันไม่มีสูตรตายตัวว่าจะยิงโดนนะครับ ก็แนะนำให้เล่นบ่อยๆนะ ผมก็ไม่ได้เล่นบ่อยนะ ผมก็ พูดถึงสำหรับคนที่เล่นบ่อยก็คือเขาจะรู้จังหวะของการใช้ ulti นะครับ ก็ฝึกเอานะครับ ผมก็เหมือนกันผมก็กะเอานะครับ มันไม่สามารถจะมีสูตรตายตัวได้นะ ดูนะ ดูจังหวะนี้ผมจะหาจังหวะยิงให้ดูนะ กะแนวทางการเดินนะ อ่านเกมว่าเขาเดินเห็นปะปั้งโดนเห็นปะ อ่านเกมว่าเขาจะเดินไปทางไหนนะ ค่อยๆยิงนะ นี่โอเคเรา fight นี้เราชนะแน่นอน ไคโอ้โหแหลกมากแหลกมากแต่ก็ตายอยู่เรียบร้อย ultimate ไป โอ้โห เกมนำแบบนี้ผมว่าน่าจะชนะแล้วแหละ ผมมาเอา wave กลางก่อนนะครับ เกมนี้ ชิวๆครับไม่มีอะไรมากครับทีมแบกนะ <laughs> เราเล่นสบายเลยแหละตอนนี้ โอเคมังกรเอ้ยไม่ใช่ Dark Slayer แทงป้อมอยู่เราตีได้นะ ตีครับ โอเค หน้าที่เราคือไถ่ป้อมนะครับ carry ที่ดีนะ โอเคยิงกันตีไปก่อนโดนโอ้โหเต็มกระบาลสวยจัดเลยเห็นป้ามันอยู่ที่เรากะนะครับฝั่งตรงข้ามเขาถ้าเขาเล่นเป็นเขาก็หลบได้เหมือนกันนะมันก็มีโอกาสหลบได้นะ น่าจะจบเลยปะเนี่ยตีก่อนโอ้โหเรียบร้อยจบก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปสอนแนวทางการเล่นหรือว่าการเดินเกมอธิบายคร่าวๆสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับการเล่น Laville นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำให้เล่นใน rank ได้นะครับมันโกงมากๆนะแบนเอลสุฮายาเตะหยิบ Laville มาเลยนะครับมันเป็นตัว top tier ที่ควรจะหยิบใน rank นะครับโอเค สำหรับคนที่ขอตัวละครอื่นๆเข้ามาผมก็ขออภัยด้วยนะถ้ายังทำไม่ทันนะเพราะว่าผมต้องการจะไป เล่นตัวที่ถนัดก่อนนะครับส่วนตัวที่ไม่ถนัดผมจะพยายามฝึกไปเรื่อยๆนะครับถ้าฝึกเราเล่นเป็นผมก็จะมาสอนทีหลังนะครับผมไม่อยากจะสอนสุ่มสี่สุ่มห้าหรือว่าสอนมั่วๆนะครับอะไรที่สอนได้ผมก็จะสอนนะครับก็ขออภัยด้วยนะถ้ายังไม่ได้เล่นตัวที่คุณขอมานะครับก็ ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย